สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ อ่าซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับช่อง พาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ แต่จะเป็นอ่าเกี่ยวคือมันจะพาผมเที่ยวนะครับรถคันนี้นะครับผม อ่าผมจะมา รีวิวนะครับอ่า การเปลี่ยน ปั๊มน้ำนะครับ ของ บี เอ็น หกร้อย ไอ นะ ปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะซึมนะครับผม นะเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ สั่ง อะไรจากศูนย์เลยนะครับ ผมสำหรับ ใครที่เจอปัญหานะครับ ส่วนมากจะเจอบ่อยนะครับสำหรับ สำหรับ เจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ยางซีลโอลิงโอลิงโอลิงอะไรเนี่ยครับ มันจะ ถ้ารถจอดนานหรือว่ารถ ใช้การ นานแล้วตรงนี้ก็จะซึมนะครับ ไม่ได้รั่วนะครับ แต่ทิ้งไว้ก็ไม่ดีแน่นอนครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ขันตัวนี้ออกนะครับ ขันน็อตสี่ตัวห้าตัวนี้ออกนะครับ ครับ มันจะซึมตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงยางนะ เดี๋ยวผมจะลัดไป ตอนผมขันออกเลยนะครับ ผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขันไปก่อนครับ สิ่งที่จะเตรียมก่อนเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะ แล้วก็ น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำเปล่านะครับ มาผสมกับน้ำยาหล่อเย็น เพราะว่ายังไงก็ จะได้ถ่ายน้ำออก แล้วก็น้ำมันเครื่องก็จะออกประมาณสักครึ่งลิตรนะครับผม เดี๋ยวไปดูผม เอาลัดขั้นตอนขันน็อตออกเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาขันฝาข้างตัวนี้ออกนะฮะแฟริ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีหม้อน้ำตรงนี้นะครับ นะฮะ ขันตรงนี้ไป สำหรับใครที่เจอปัญหานี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเจอฝาหม้อน้ำนะครับ ขันออกเลยนะฮะ น้ำซึมหายเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็จะเป็นตัวใหม่เบิกศูนย์เลยนะครับ นี่แหละครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือผมจะเปลี่ยนทั้งปั๊มเลยนะครับ เนี่ยตัวการที่ทำให้มันรั่วนะครับ คือ ตัวยางตัวนี้นะครับ มันมันแข็งแล้วนะ แล้วก็เริ่มมันจะหดตัวไปแล้ว นี่คือของเก่านะครับ สำหรับใครที่ เปลี่ยนก็ต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมของเบิกศูนย์เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวอันดับแรกผมก็จะเอาปั๊มเข้าก่อนแล้วก็จะล้างหม้อน้ำให้สะอาดเลย แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำของใหม่นะครับเอาเข้าเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการล้างหม้อน้ำก่อนนะครับ ดูครับ ดูฮะ เป็นโคลนแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการล้างให้มันสะอาด ไล่น้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็ ค่อยมาเติมน้ำนะครับ ไปดูกันครับ สายยางเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับดูนะครับ มันก็จะไหล ให้มัน ล้างคราบออก นะฮะ ทำคนเดียวครับผมไม่มีใครถือกล้องให้นะ ให้มันไหลให้มัน คราบตะกอนออกให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำกันอีกทีหนึ่ง นะนั่นจะเป็นน้ำออกนะครับ ไปแรงๆเลยนะ นี่นะครับ ไล่ไปจนพอประมาณนะครับ ให้จนน้ำใสนะครับผมค่อยค่อยพอนะครับ นี่นะ ใสได้ที่แล้วเราก็พอนะครับ แล้วก็อัดสายยางเข้าที่เหมือนเดิม ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่เป็นสายยางเก่าๆนะครับก็ต้องมี กาวปะเก็นด้วยนะครับ เผื่อกันรั่วกันซึมอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็เผื่อไว้ดีกว่าครับเผื่อไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะ จะได้ไม่เสียหายนะครับ ทากันเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงสายยางอะไรเช็คเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเติมน้ำนะครับเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญตรงปั๊มน้ำตรงนี้นะครับถ้าเราเอาออกแล้ว เราก็ต้องเตรียมน้ำมันเครื่องประมาณสักครึ่งลิตรนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะหายไปประมาณ ครึ่งลิตรนะครับ มันจะหายตรงช่องนี้นะฮะ แต่ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเติมน้ำกันครับ ก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหม้อน้ำยี่ห้อวาโวลีนนะ นี่พี่ท่านหนึ่งบอกผมมานะครับเขาประจำอยู่ศูนย์ Benelli นะฮะ ใช้ของรถยนต์ก็ได้นะครับแต่เป็นยี่ห้อนี้นะฮะเขาบอกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เดี๋ยวอ่านวิธีเติมก่อน แล้วก็มาผสมกับน้ำยา กับน้ำเปล่านะครับ นะประมาณนี้นะครับ น้ำเปล่าก็ต้องเป็นน้ำ น้ำดื่มหรือว่าน้ำกันน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำประปามันจะเป็นตะกอนนะ มันจะเป็นตะกอนแล้วก็เป็นสนิมง่ายขึ้นนะครับ ต้องเป็นน้ำเปล่านะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ สีหน้าดื่มเลย ครับ ผมก็จะมาเติมนะครับ ตรงรูหม้อน้ำเลยนะเพราะว่าตรงข้างในมันจะเป็น ระบบปิดมั้งครับนี่ผมไม่แน่ใจนะ ต้องมาเติมตรงนี้ตรงที่เดียวนะครับ มาเติมตรงฝาหม้อน้ำตรงที่เดียวเลย ไปเติมมาเลยครับ เอาจนเต็มเลยนะครับ นี่นะฮะ เอาจนเต็มแล้วก็ถ้ามันเต็มอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้ามันเต็มแบบนี้ให้มันดูดูว่ามีอากาศไหม แล้วก็ผมจะบอกวิธีหนึ่งนะ อันนี้เป็นวิธีความรู้ส่วนตัวผมนะครับว่าการไล่ ระบบน้ำของรถนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะ มาบีบสายยางนะผม บีบสายยางให้มันเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้เต็มแล้ว นะระบบ แล้วก็ ไปดูตรงนี้อีกทีนึงนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับน้ำมันจะวิ่งนะฮะ วิ่งแล้วก็เราก็มาเติมให้มันเต็มอีกทีหนึ่งนะเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ไปไล่ระบบเรื่อยๆจนมัน จนมันเต็ม สุดๆนะครับค่อยอ่า หยุดค่อยพอนะฮะ ไปเติมกันเลยครับ พอไล่ระบบเสร็จมันก็จะเต็มประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาปิดฝาลองสตาร์ทเครื่องดูครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำเสร็จแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดู อุณหภูมิมันนะ ว่ามันจะปกติไหมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบอยู่ที่สิบ อยู่ที่สิบแปดองศานะ เดี๋ยวเราลองขับดูแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวลองขับดูนะ เสร็จแล้วเราก็มาลองเปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับ อย่าให้ร้อนมากนะครับ ถ้าร้อนมากเปิดไม่ได้นะครับ ว่ามัน น้ำลดหรือเปล่า ลดเลยครับ ก็เติมใหม่อีกนะ เติมเข้าไปให้มันเต็มเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายมาดูน้ำมันเครื่องนะ เติมน้ำมันเครื่องประมาณสักครึ่งลิตรนะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง นี่นะ จะเติมกันเลยครับ เราก็เติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เติมไปประมาณครึ่งลิตรพอนะ เรียบร้อย ครับ นี่ครับ เติมไปประมาณสักครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครรู้สึกว่าปัญหาคลัตช์แข็งนะครับ ให้เอาน้ำมันเครื่องหยอดตรงนี้นะ หยอดตรงนี้นะครับ ให้มันไหลลงไป พยายามหยอดทุกวันครับ เดี๋ยวก็อ่อนเองนะ เดี๋ยวก็มาลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่ดูแล้วอย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เวลาออกทริปนะครับ เป็นรถคันที่ออกพาผมออกทริปทุกครั้งนะครับสำหรับ Benelli Bn หกร้อย หกร้อย ไอ นะ เป็นรถที่ใช้ดีเลยนะครับ เป็นรถที่ใช้ดีเป็น คันหนึ่งเลยนะ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะฮะ